มะนาว ทูนเกล้าไร้เมล็ด อันนี้มะขวิด เดี๋ยวเราจะมาเสียบยอดมะขวิด เปลี่ยนยอดมะขวิดให้เป็นมะนาว เอามะนาวมาเสียบ แล้วดูแผลให้สนิท เอาเทปพัน ให้ชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง กิ่งแม่ก็ใหญ่ พันกันน้ำให้มิด ช่วงนี้นะฝนต้องระวังฝนจะเข้า กิ่งนี้ก็เดี๋ยวจะทำด้วย เดี๋ยวมาดูกันเวลามันติดแล้ว นี่เสร็จแล้วเสียบยอดมะนาวบนกิ่งมะขวิด มะนาว อันนี้ครับเสียบไว้อยู่แล้ว ทูนเกล้าไร้เมล็ด